สวัสดีครับผม Uncle Ake นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงตัว UX หรือประสบการณ์การใช้งานตู้กดสินค้าอัตโนมัตินะครับ ซึ่งตัวอย่างตัวนี้ที่ผมยกขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นตู้กดสินค้าของ 7-Eleven นะครับ ตัวนี้นะครับตั้งอยู่ภายนอกห้างนะครับ โลตัสนะครับผมวันนั้นผมไปซื้อสินค้านะครับ ไปซื้อของกับแม่นะครับ เรามาดูกันนะครับ ผมปัญหาของมันเห็นไหมครับปัญหาของมันคืออะไรครับ ตัวที่เป็นหน้าจอนะครับ หน้าจอมันครับ เราแทบจะมองไม่เห็นสินค้าเลยนะครับ เพราะว่าตัวแสงด้านนอกของตัวห้างเนี่ยนะครับ ผมมันอยู่บนกลางแจ้งใช่ไหมมันสู้แสงพระอาทิตย์ไม่ได้นะครับทำให้เวลาที่เราเลือกสินค้านะครับ มันจะเลือกได้ยากนะครับ เราแบบเลือกกดได้ยากนะครับ คือใช้งานยากนั่นเองนะครับ เพราะเรามองไม่เห็นจอกับอีกตู้หนึ่งนะครับ ตู้นี้นะครับ เป็นตู้ที่ไม่มีหน้าจอเห็นไหมเราสามารถที่จะทำการหยอดเงินนะครับ หยอดเงินเสร็จปุ๊บเราก็กดเลยนะครับ ว่าเราจะซื้อสินค้าตัวไหนนะครับ ซึ่งตู้ตัวนี้นะครับผมว่าถ้าเป็นภายนอกนะครับ ตู้แบบนี้นะครับจะเหมาะกว่านะครับ เหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าเราเคยไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นนะครับ เห็นไหมเราจะเห็นตู้แบบนี้ลักษณะแบบนี้เยอะนะครับเขาจะไม่ได้ใช้จอนะครับ ถ้าเป็นจอนะครับ ก็จะเหมาะกับที่อยู่ในห้างเห็นไหมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวตู้กดสินค้าอัตโนมัตินะครับ ที่อยู่ภายในห้างเห็นไหมพออยู่ในห้างครับผมแสงมันไม่ได้แบบว่ามีจ้านะครับทำให้เราเห็นตัวสินค้าได้ง่ายนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัวปัญหานะครับ ระหว่างตัวตู้กดสินค้าที่อยู่ภายในอาคารนะครับ หรือว่าอยู่ในร่มนะครับ กับตัวที่อยู่กลางแจ้งผมใช้คำว่าในร่มและกลางแจ้งแล้วกันนะครับ ผมว่าในส่วนของกลางแจ้งนะครับ ตัวที่เป็นตู้กดสินค้าแบบธรรมดาที่ไม่ได้มีหน้าจอใช้หยอดเหรียญกดสินค้าตัวนี้จะเหมาะกว่านะครับเพราะเราสามารถที่จะทำการเลือกสินค้าแล้วก็หยอดเงินกดปุ่มได้เลยนะครับ ต่างกับตัวที่เป็นตู้ที่เป็นจอ LED เห็นไหมหรือจอที่เป็นแบบทัชสกรีนแบบนี้นะครับ จะสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับผมอันนี้ก็คือในส่วนของตัวที่เป็นภายนอกนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็คือในส่วนของตัวที่เป็นตัว navigation นะครับ ผมยกตัวอย่างตัวตู้เต่าบินนะครับ เวลาเราเข้ามานะครับ ก็จะมีสั่งเครื่องดื่มนะครับ ใช้คะแนนสะสมหรือว่าเติมเงินมือถือนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ผมถ้าสมมติว่าเราผมสั่งเครื่องดื่มนะครับ ผมก็กดเลือกตัวเมนูไปนะครับ แล้วก็ทำการใส่เบอร์โทร ถ้าเราจะย้อนกลับเห็นไหมครับว่า ในส่วนของตัว navigation เนี่ยมันจะอยู่ด้านล่าง กดปุ๊บเพื่อที่จะย้อนกลับไปนะครับ ต่างอีกตัวหนึ่งครับ ถ้าสมมติว่าผมกดในส่วนของการเติมเงินมือถือดูดีนะครับ เห็นไหมมันหลุดออกจากดีไซน์ออกมาเลย เหมือนกับเราวางแบบแป ทำตัวกราฟิกแปะลงไป นะครับ ซึ่งดีไซน์มันก็หลุดออกมาจาก ตัวดีไซน์ของตัวเต่าบินแบบนี้นะครับ เห็นไหมแล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็นเมนูย้อนกลับเห็นไหมครับ เมนูย้อนกลับนะครับ มันก็ไม่ได้อยู่ใน position เดิมบางที ถ้าสมมติว่าเราแบบคุ้นชินกับการ back ที่มันอยู่ ทางด้านซ้ายล่างเห็นไหมพอเรามาเจอในตัวอื่นเนี่ยนะครับ ที่ตัวปุ่ม back เนี่ย มันคนละที่เนี่ยทำให้เราก็สับสนแล้วเอ้ย back มันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย นะครับ แล้วดีไซน์มันก็หลุดจากตัวของดีไซน์หลักไปนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับก็เป็น UX ตัวหนึ่งนะครับ ผมอาจจะแบบว่าอ่ะ ถ้าเป็นเราเนี่ยนะครับ เราเป็น UX นะครับ เราจะ แก้ปัญหาตรงนี้ยังไง เราจะดีไซน์ออกมาแบบไหน นะครับ ก็ลองฝึกออกแบบดูนะครับ ผมอยากจะฝากไว้นะครับว่า เวลาที่เราจะฝึกฝน UX นะครับ ในระหว่างที่เรายังไม่ได้ทำงานอยู่ในสายงานนี้นะครับ ก็ฝึกจากรอบๆตัวเนี่ยนะครับ เวลาเราไป ใช้ ซื้อสินค้าหรือว่าใช้บริการอะไรนะครับ ก็พยายามดู แล้วก็ศึกษา ลองคิดหนทางว่าเอ้ยถ้าสมมติว่าเป็นเราเราจะออกแบบแบบไหนให้มันใช้งานได้ง่ายกว่านี้ นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายก็ ฝากคอร์สเรียนออนไลน์นะครับผมคอร์สเรียน Figma Begin แล้วก็ Figma Advanced นะครับ ดูได้จาก description ด้านล่างนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีมากครับ